เพื่อนเคยสงสัยไหม ทำไมพระวัดป่าหลายรูปถึงฉันแค่มื้อเดียว ไม่หิวเหรอ ไม่เหนื่อยเหรอ หรือว่ากำลังทรมานตน ความจริงไม่ใช่เพราะทรมานตน แต่เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกอังคุตตรนิกายว่า ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมฉันอาหารแต่ในเวลาเดียว เป็นผู้ไม่ประมาท มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า การฉันแค่มื้อเดียว เป็นหนึ่งในอาพาธปหานปฏิปทา คือแนวทางดับทุกข์ทางกาย ทางจิต ที่ละกิเลสได้จริง ในพุทธวจนะ พระสูตรว่าด้วยการฝึกสติก็กล่าวว่า ผู้ที่รู้จักประมาณในโภชนะ ย่อมมีอินทรีย์ไม่ฟุ้งซ่าน มีสติรู้เท่าทัน กาย ใจ และอารมณ์ พระวัดป่าทั้งหลายถือหลักนี้จริงจัง ฉันเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อฉัน ไม่มีมื้อเย็น ไม่มีของหวาน ไม่มีของโปรด มีแต่ข้าวจากโยม และจิตที่ตั้งมั่นด้วยสติ การฉันมื้อเดียวทำให้ใจสงบ และเปิดพื้นที่ให้ภาวนาเกิดขึ้น หลวงปู่มั่นเคยกล่าวไว้ว่า พอร่างกายเบา ใจมันก็ละเอียด พอใจละเอียดจึงเห็นความจริง แล้วเพื่อนล่ะ ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความอยาก เคยลองพอบ้างไหม ธรรมะไม่ได้อยู่แค่คำสอน แต่อยู่ในวินัยที่เราตั้งใจจะรักษา แม้เพียงเรื่องอาหาร